สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับกฎแปลกๆทำงานในห้องดับจิตตอนตีสามจะมีเรื่องหลอนอะไรบ้างนั้น ฝากทุกคนช่วยกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์และคลิปหน้าเดี๋ยวเราทำกฎแปลกๆอะไรอีกสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ
ครับ Official
เตเรเดม เตเรเดมเคียคง
ว่าไง
เคียคงนายได้ไอ้ที่เรียงได้ได้งานทำหรือยังเนี่ย
ถ้าระดับชั้นแล้วก็ได้มานิดหน่อยแต่ก็ไม่ไม่น่าสนใจเท่าไหร่
มีในในเราบอกดิว่างานที่นายได้มีมีอะไรบ้างอ่ะเพื่อนเหมือนน่าสนใจ
มีเป็นพนักงานเสิร์ฟร้านหมูกระทะแถวเขตสี่อ่ะ
โอ้ยเงินมันน้อยนะเพื่อนเดี๋ยวนี้เขาให้วันละสามร้อยเองเพื่อน
ใช่แล้วก็มี เก็บกวาดถนนช่วงเขตแปดถึงเขตเก้า
มีอะไรอีก โหเขตแปดถึงเขตเก้าช่วงนี้เขาเล่นสงกรานต์เพื่อนโอ้ยขยะเพียบอย่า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 พึ่งเลยอย่าพึ่งเลย
อ๋อเออว่ะก็ว่าทำไมเขาให้ก็ว่าทำไมอะไรนี่
ใช่อย่าพึ่งเลยเพื่อน
ก็มีแค่นี้แหละ
ไม่ดีไม่ดีมีอะไรปะไม่มีแล้วหรอ
ไม่มีแล้วหมดแล้วอ่ะ
เอ้ยของฉันฉันได้มาสามใบอ่ะลองอ่านลองดูปะ อันแรก
ไหนนะ
รับสมัครคนขับรถพยาบาลความสามารถที่ต้องมี ตาที่ว่องไวในการขับขี่การขับรถที่คล่องแคล่ว มีก็แล้วก็มีใบขับขี่ด้วยโอ้โหเราไม่มี
ไม่มีสักอย่างไม่มีรถด้วย
จะได้เงินรายวันวันละ สามพัน บาททำงานสิบสองชั่วโมงก็ดีนะเพื่อนแต่เราไม่มีใบขับขี่อ่ะอด
ก็ ก็ดี ใช
โอเค่ตัดตัดทิ้งเลยอันที่สอง อันที่สองเขียนว่า รับสมัครคนขับรถส่งศพสิ่งที่ต้องมีก่อนสมัครรู้จักสถานที่ในเมืองเป็นอย่างดี มีสติตลอดเวลาเวลาเจอศพไม่ทำให้ศพผิดรูปหรือเสียหาย รับได้ทุกสถานการณ์จ้างไปรายวันวันละ สองพันห้าร้อย บาทสิบสองชั่วโมงโอ้โหเพื่อนเจอศพฉันว่ามันก็โอเคแหละฉันไม่ได้มีปัญหาหรอกแต่ว่าเราไม่รู้จักในเมืองเยอะเพราะเราไม่ค่อยออกจากบ้านด้วย
ใช่อย่างนี้เราขับรถไม่ได้
ถูกต้อง อันสุดท้าย
ไม่มาขับขี่เหมือนเดิม
อันสุดท้ายนะเพื่อน
อ่ะ
รับสมัครคนทำงานในห้องดับจิตตอนกะดึก
เฮ้ย
สิ่งที่ต้องมีก่อนเข้าทำงาน มีใจที่พร้อมไม่วอกแวกสามารถทำงานได้อย่างดีทำตามกฎที่เราให้ไปได้เดินทางมาที่ทำงานได้จ้างวันละ สามพัน บาทแปดชั่วโมงเองไม่น่าสนใจเนี่ย
ไม่แย่นะ
สิ่งที่ต้องมีฉันว่ารู้สึกว่าเราทำได้นะเพื่อนเรามีใจที่พร้อมสามารถทำงานได้อย่างดีทำตามกฎที่เขาเขาให้ไปได้แล้วก็เดินทางมาที่ทำงานได้ฉันว่ามันง่ายนะเว้ยขับรถก็ไม่ต้องขับ
ใจเราพร้อมจริงใจใจเราพร้อมจริงเหรอวะฉันก็ว่ามันง่ายแหละแต่
ใช่ไหม ใช่ไหม
อืม
เฮ้ยเอาเพื่อนเอาเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้คืนนี้คืนของพรุ่งนี้เราลองไปสมัครดูฉันว่าเขาน่าจะรับแหละโอเคปะ
โอเคแหละ
หรือไม่ก็ถ้าคิดว่าเขาไม่สมัครเขาไม่รับใช่เพื่อนเดี๋ยวเราจะติดต่อไปตอนเช้าในวันพรุ่งนี้แล้วก็ตอนคืนเราทำงานเลยเพื่อนรีบเลย
มั้ง
สามพัน บาทเราจะได้เอาเงินไปต่างจังหวัดเอาไปเที่ยวสงกรานต์ด้วย
เออว่ะโอเค
เดี๋ยวมันจะหมดวันแล้วเนี่ย
ต้องใจแข็งเพื่อไปเที่ยวสงกรานต์
ถูกต้องไปเพื่อนนะทำสองสามวันนะทำสองสามวันพอห้องดับจิตโอเคปะ
โอเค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 
เออสองสามวันก็ เก้าพัน บาทแล้วเพื่อนโอ้ยชิวจัดเลยโอเคเนี่ยลองดูสถานที่ก่อนดิมันเป็นไงบ้าง โอ้ยเพื่อนเมืองนี้ใหญ่เป็นบ้าเลยว่ะ ใช่ปะ
โอ้โหแต่ค่าน้ำมันก็ห้าร้อยแล้วนะถ้ามาแล้วเป็นงานนี่โกรธจริงนะ
เออโคตรแพงเลยเออสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับคุณคือแซมมี่กับเคียวยะคุงสินะครับ
อ๋อใช่แล้วครับพอดีผมจะมาเริ่มงานวันนี้เลยครับวันแรกเลย
ก็โอ้โอเคเลยนะครับเอาล่ะก่อนอื่นเลยได้อ่านสมุดที่เอ่อผมสมัครไปแล้วใช่ไหมครับว่าต้องทำตามกฎที่นี่ทุกข้อเลยนะ
เฮ้ย
ฝนตกด้วยเออนั่นเข้าข้างในก็ได้ครับ
เอาล่ะเอานี่คือกฎที่พวกคุณสองคนต้องทำในภายในคืนนี้นะครับ
ค่ำคืนนี้สินะครับอ่าอ่าครับผม
แล้วก็ที่นี่ เป็นโรงพยาบาลที่ไม่ค่อยใหญ่อะไรมากนักแต่เรามีหลายแผนกเลยมีห้องดับจิตห้องฉุกเฉินห้องผ่าตัดอะไรแนวนั้นนะครับ
อ๋ออย่างนี้ครับแต่ว่ามันแยกกันใช่ไหมครับ
อืม แต่ว่าเราอยู่ห้องเราอยู่ห้องดับจิต
ห้องดับจิต
อ่าถูกต้องนะครับโอ้โหไปกันดีมากเลยเอาละยังไงก็คุณคงได้นั่นแล้วสินะครับ
อ๋อไอ้นี่ใช่ไหมครับ
อ่าใช่แล้วล่ะมันคือกล้องวงจรปิดของที่นี่ที่ผมส่งไปเมื่ออาทิตย์ก่อนใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับเออตอนแรกเราจะมาเร็วกว่านี้นะเพื่อนนะแต่ว่าเราได้มาอาทิตย์นี้โอเคก็ไม่ไม่ไม่ไรได้อยู่เนาะ
ใช่ นานายฝากคีย์การ์ดไว้กับฉันด้วย
เออนั่นแหละ
คีย์การ์ดเข้าห้อง
เอาล่ะยังไงก็สำรวจให้เต็มที่นะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปดื่มกาแฟก่อนเพื่อคืนนี้จะได้ทำงานยาวๆเลย
เจอกันครับ
เราฝนด้วยนะครับ
มาฝนตกด้วยครับผม โอ้ยเพื่อนโรงพยาบาลใหญ่เป็นบ้าเลย
ท่านเดียวแอร์โคตรเย็นน่ะ
โอ้แต่เขาบอกว่าโรงพยาบาลเล็กเหรอวะแต่มันก็ไม่ได้เล็กขนาดนั้นนะ yellow ward นี่คืออะไรอ่ะห้อง yellow ห้องสีเหลืองอะเพื่อน
น่ะ
แล้ว
เยลโล่หวานไหน
ลองเปิดดิ มาเขียนห้องเฉยโอ้ย ว้าวเพื่อนดูดิ ของเต็มหมดเลยอันนี้ห้องฉุกเฉินใช่ปะ
ว้าว ใช่เฮ้ย
โอ้ยดูดิ อะไรตกใจอะไรไม่เคยเห็นก๊อกน้ำเหรอ
ไม่ใช่
อะไรเห็นอะไร
มีมีศพด้วย
อ๋อในในตู้นั่นนะ
ใช่
มันก็ต้องมีเดี๋ยวเพื่อนห้องเก็บห้องห้องห้องดับจิต มันห้องดับจิตมันแปลภาษาไทยก็คือห้องห้องเก็บศพนี่แหละเพื่อน
ก็ นึกนึกว่านึกว่าจะไม่มีศพเลยไงอาจจะแบบเป็นห้องโล่งๆมีเลย
มันต่างกันยังไง ก็มีมันนอนอยู่ข้างในน่ะไม่เห็นนะ
เฮ้ยเห็นแล้ว
อุ้ยแต่ฉันมองไม่ค่อยเห็นนะมันดำๆอ่ะเพื่อน ไม่ลองดิ
เฮ้ย
อุ้ยมีศพคนตายเฮ้ยจะไปเปิดทำไมเราเอาลงมาโถ่เอ้ย ห้องนี้ไม่มีโอ้ยมันมันเย็นนะเพื่อนออกออกมาป่ะเย็นเกินอ่ะหนาวเกินมาห้องนี้เพราะว่านั่นรู้ว่าทำไมห้องห้องนี้ถึงต้องเย็นด้วย
ทำไม
เพราะว่าเดี๋ยวศพอ่ะมันจะมีอาการเปื่อยเน่าอะไรเงี้ยเขาก็เลยต้องเก็บศพในห้องเย็นเพื่อทำให้รูปลักษณ์ของศพเนี่ยไม่เสียหายด้วยเออนะเข้าใจเปล่าอันนี้อันนี้อ่านคู่มือปะเนี่ย
ไม่เข้าใจ ไม่ไม่ไม่เข้าใจแล้วกูจะไม่อ่านด้วยแล้ว
ไม่อ่านคู่มือวะ
แล้วแล้วกูจะไม่เข้าใจด้วย
โอ้นะดูดิอันนี้เป็นห้องเอ็กซเรย์นะแบบแบบว่ามันคือคล้ายๆห้องชันสูตรเอ้ยชันสูตรอะเพื่อนแบบว่าศพนี้มีอะไรบ้างโดนอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยอ่าประมาณนั้นเขาก็จะให้ศพเนี่ยขึ้นเตียงใช่ไหมขึ้นเตียงเสร็จปุ๊บเขาก็จะสแกนตึ๊ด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 อะไรประมาณนั้น
อ๋อ ลอง เอาละซามี่ขึ้นเตียง
ไม่ขึ้นขึ้นทำไมเนี่ย โอ้แล้วก็มีที่ตรวจนู่นตรวจนี่โอเคครบมีถังดับเพลิงกันไฟไหม้โอเคมีเครื่องนู้นเครื่องนี้เครื่องพินมีเครื่องตรวจชีพจรโอเคทุกอย่างใช่ว่าโอเคนะครบอยู่
เอา
อุ้ยเพื่อนดูดิโอ้ยอันนี้คือสิ่งที่เขาเขาให้เราเวลาเรากินใช่ไหมเนี่ยเพราะมันไม่ต้องหยอดตู้ด้วยมีโค้ก
โอ้ย
มีเรดบูลมีเป๊ปซี่มีเครื่องดื่มโอ้โหเต็มหมดเลยเพื่อนน้ำผลมงผลไม้มี โอ้โหฟินว่ะทั้งคืนวันนี้ ไหนหรอแต่สิ่งที่เราขาดคืออะไร
อะไร
ไม่มีขนมเลยไม่ได้อันเดียวโถ่เอ้ย
เออว่ะไม่มีขนมเลย
ไฟฉันไปไหนไปเนี่ย ไฟฉันหายไปไหนอะ
น่าน่าจะอยู่ข้างใน
เออช่วยไปเถอะ ไอ้ไปเพื่อนเฮ้ย เสียงโทรศัพท์ปะวะ
อุ้ย ใช่ไหม
เสียงฟ้าผ่าฉันไม่ค่อยได้ยินอ่ะเหมือนมันโดนกบเลยข้างหลังปะน่ะอ๋อทางนู้นนี่ไงดูโทรมา
โอโอเค
รอสวัสดีครับ
เออนี่ทำอะไรกันอยู่ทำไมช้ากันจังเลยอ่ะ
อ๋ออันอันนี้ใครครับเนี่ย
เออเออ
อ๋อฉันไงคนเก็บศพเนี่ยมารับเร็วถ้าทางเข้าเนี่ยฝนก็ตกด้วยฉันไปก่อนแล้วกันนะ
เออได้ครับ
เอ้ยโอเคไปไป
อ๋อเขาบอกว่ามีมีมีศพมาเพื่อนไปเร็วไปเร็วมีเคสมามีเคสมา
โอเคโอเค แล้ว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 เราต้องทำยังไงวะ
เออก็แค่เก็บศพแล้วก็เอามาห้องนี้หรือเปล่าใช่ปะ
โอโอเคคิดคิดว่างั้นนะ
ไหนวะไหนไม่เห็นมีเลยอะเพื่อน
โอ้
ไหนอะ
โห
โอ้โหใช่อันนี้ไหมเนี่ยเพื่อนใช่ปะ ใช่ว่าน่าจะอันนี้เลยนะโอเคงั้น
น่าจะใช่แหละ
เอาลากเข้าไปเลยไหมอ่ะอุ้ยทำไมโดนอะไรมาวะเนี่ย ลากไปเลยปะ
เอาไว้ลากไปเลยลากไปเลยว้า
โอ้ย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 จะจะจะทำอะไรผิดปะวะโอเคนายนายนายลากดีนายลากดีลากลากไปเลย โอเคเพื่อนสวยสวย โอ้ยโดนอะไรมาเนาะน่าสงสารจังเลย เราต้องขึ้นเอาตรวจชีพจรอะไรก่อนไหมอะ
ชุบ เราต้องเอาไปวางไว้ตรงเครื่องนั่นแหละ
เออไปเข้าไปก่อนเลยเข้าไป เข้าไปเพื่อน
โอเค
ลองดีลองศพด้วยนะเว้ย
แล้วแล้วเราต้องวางไงอ่ะกระดูกมัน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 ต้องแข็งมากแน่ๆเลยเขาเรียกอะไรนะ
โอเคงั้นเราต้องยกเขาไปขึ้นขึ้นขึ้นเตียงปะ
โอเค
โอเคนั่นนาวางลงก่อนมางั้นช่วยยกเพื่อนหนึ่งสองสาม
มา
แล้วเราควรทำยังไงกับศพต่อไปวะเพื่อนนายไปไหนเนี่ยจอดตรงนั้นแหละเอ้ยอยู่ด้วยกันก่อนฉันว่าฉันอ่านหนังสือดีกว่าอาจจะมีกฎวิธีทำก็ได้เพื่อน
มาฉันเก็บฉันเก็บรถเก็บรถเก็บรถ
นี่ไงเขียนด้วยกฎข้อที่หนึ่งเขียนว่า
โอเคโอเค
หากนำศพมาแล้วให้นำไปวางพักไว้ก่อนสองชั่วโมงเพราะเคยมีเคสที่ผู้เสียชีวิตซึ่งชีพจรหยุดเต้นไปแล้วกลับมาชีวิตอีกครั้งให้คอยสังเกตอาการไว้เผื่อเกิดกรณีแบบนั้นหากไม่มีสิ่งผิดปกติใดๆสามารถนำร่างใส่โลงเย็นได้เลยก็สองชั่วโมงใช่ไหมเพื่อน
สองชั่วโมงนี่เราต้องนั่งเฝ้าสองชั่วโมงเหรอ
ก็เอาเป็นว่าก็ปล่อยเขาไว้แค่สองชั่วโมงแล้วก็ตรวจชีพจรอีกครั้งหนึ่งถ้าสองชั่วโมงแล้วเขายังชีพจรไม่เต้นเหมือนเดิมก็เอาใส่โลงเย็นแบบนี้ได้เลย
เราต้องเช็ดตัวเขาก่อนไหม
ก็เป็นไปได้นะเพื่อนฝน อ๋อปกติเพื่อนเวลาศพ
เส้น
แบบ
เส้นกระตุก
อ่าเส้นกระตุกใช่แล้วก็จะมีแก๊สด้วยถ้าเขาแบบเผลอผายลมหรืออะไรก็ปกตินะ เอาเช็ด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 ตัวเลยเช็ดตัวเลยตัวเขาเปียก
อิว เช็ดเช็ด
โอ
เช็ด้
ยต้องเช็ดขนาดนี้เลยเนี่ยดีๆเพื่อนเช็ดดีๆคนดีๆ
เช็ดเช็ด
เช็ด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  เอ้ยแต่ร่างกายที่ฉันลองตรวจแล้วก็ไม่มีอะไรเสียหายเยอะนอกจากสมองนะเนี่ยสมองมันได้รับกงกระแทงกระแทกอย่างหนักเลยเพื่อนโอ้ย อะไรตายโกศพเลยขนาดชั่วโมงนึงนะเนี่ยเป็นไงบ้างชีพจรเขา
เพื่อก็ก็ก็ไม่มีอ่ะไม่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 เต้นอีกแล้วอ่ะ
มันไม่เต้นเนาะโอเคปกติแหละอ่านกฎข้อที่สองก่อนแล้วกฎข้อที่สองเขียนว่าหากจะออกไปไหนให้ตรวจเช็คให้แน่ใจว่าห้องที่คุณประจำการอยู่นั้นบล็อกสนิทแล้วมักจะมีเรื่องเล่าว่าในบางคืนจะมีร่างกายที่เน่าเปื่อยออกมาเดินหากไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นกรุณาล็อกห้องให้เรียบร้อย อะไรนะ คือยังไงนะเพื่อนแบบเรื่องเล่าบ้าบอเลยวะเนี่ย
อาจอาจจะเป็นแบบศพดอกมันเดินเล่นเราเส้นเส้นเส้นกระตุก
โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ยมันควรมีอะไรอย่างเงี้ยด้วยเหรอมันไม่ควรมีนะเว้ยเขียนมาทำไมในหนังสือเนี่ย
ฉันว่าเราออกไปซื้อข้าวกินก่อนไหมฉันว่าเราอยู่ตรงนี้เราต้องอยู่อีกนานแน่เลย
โอ้ยไปไป ไปร้านก๋วยเตี๋ยวปะล่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราวางไว้ดีก่อนก็ได้ไป
เออมันอยู่นะอยู่อยู่อยู่หน้า หน้าหน้าโรงแรมอ่ะไอ้หน้าไม่ใช่หน้าหน้าเขาเรียกนะ
หน้าไอ้โรงพยาบาล
หน้าโรงพยาบาลเออ
ไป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 อุ้ยแม่งเขียนมาทำไมวะศพเดินเล่นตอนกลางคืนเขียนเพื่ออะไรฉันกลัวเลยเนี่ย
อาจจะอยากจะรายงานให้เราทราบ
ทราบเหรอไม่เอาอะ ชืบคำทำมาลายเลยโอ้จะไปกินก๋วยเตี๋ยวได้ไส้กรอกกับน้ำแตงโมมาเนี่ยนะเพื่อนทำไมร้านมันปิดจังวะบ่อยจังวะแถวเนี้ย ปิดไว้ไวนั่นดิเฮ้ยกฎที่ข้อที่สามมันจะมีแล้วมั้งวะฉันลืมอ่านเลยอะหรือมันจะแบบมีบางอย่างให้เราทำอีก
นั่นน่ะดิ
ข้อที่สามเขียนว่า
ลองดู
ห้ามขโมยของที่ติดตัวมากับผู้ตายโดยเด็ดขาดนั่นจะทำให้ผู้ตายอาฆาตแค้นเคยมีคนแอบขโมยของไปมันต่อมาของสิ่งนั้นได้กลับมาแต่ไม่เคยพบตัวคนขโมยอีกเลย ก็เป็นเรื่องปกติบางที่แบบว่าวิญญาณคาดแค้นจะตามของแบบว่าตามกลับบ้านกับคนที่ขโมยของอะไรไปเงี้ยใช่ไหมเพื่อนเหมือนทำ
ของรักของข้า
เรื่องเล่า เรื่องเล่า The Ghost Radio หรือไม่ก็พี่แจ็คครับอะไรเงี้ยปะที่ฉันจะเคยได้อ่านได้ยินอ่ะ
ก็ อาจจะปกติแล้วมั้งเราก็เราก็รักของเราห่วงของเราอ่ะปะนะ
ก็จริงเพื่อนป่านนี้นายคิดว่าถ้าเราเข้าไปศพยังอยู่ป่าวะเพื่อน
อยู่อยู่แล้วมันจะไปเป็นเหมือนหนังผีได้ไงเออ
อยู่อยู่แล้วเออมันจะไม่เหมือนในกฎใช่ไหม
ใช่
กูว่าแล้วมันไม่อยู่จริงด้วย
หมายความว่าไงวะ
ไม่รู้เพื่อนนายเห็นไหมเนี่ยมันไม่อยู่อ่ะฉันเดาไว้แล้วตอนใช่ไหมตอนที่ฉันกำลังซื้อไส้กรอกอยู่อ่ะรอป้าเขากำลังทำอ่ะฉันคิดไปแล้วศพมันจะหายปะวะศพมันจะหายปะวะ
อาจจะมีคนย้ายออกไปแผนกอื่น
นาย ใช่หรอนายคิดว่ามันจะกฎข้อแรกหรือเอ้ยข้อสองหรือข้อสามข้อสองคือเขาบอกว่าทุกๆกลางดึกจะมีศพออกมาเดินเล่น หรือกฎข้อสามที่มีคนขโมยศพไปหรือว่าอะไรบางอย่างแล้วแบบว่า แบบเช่นอ่ามีคนขโมยของศพไปแล้วศพก็เลยตามไปไล่ฆ่าเขาอะไรเงี้ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
โอ้ยหรือว่าเขาเขาฟื้นมาเพื่อนแต่ศพตู้อื่นก็ไม่เปิดนะเพื่อน
ก็
ลองสังเกตตรงนี้กัน โอเคทุกอย่างยังปกติอยู่ ไป เราลองตามหาศพกันเถอะเพื่อนน่าจะในโรงพยาบาลนี่แหละมั้งใช่ไหม
แล้วแล้วศพเดินได้เราต้องเราต้องหาคำอธิบายยังไงวะ
ฉันก็ไม่รู้อ่ะหรืออยู่ห้องนี้วะเฮ้ยเฮ้ยที่ว่าเฮ้ยใครเนี่ย
เฮ้ยใครครับเนี่ย
เฮ้ยชิบหายแล้ววิ่งดิวะ
เฮ้ยใคร
เอาเอาอะไรวะ
ตาตาตามไหมอะใครวะ
เอาเอาเอาเราเราควรทำไงอะเพื่อน
อ๋อไม่รู้อ่ะแต่เขาไปแล้วเพื่อนแต่เขาถือคีย์การ์ดสีชมพูด้วยนะเว้ย
ไปไหนแล้ว ไอ้เดี๋ยวคีย์การ์ดสีชมพูมันมีแค่คนในคนในโรงพยาบาลที่มีนะ
หรือว่าเขาขโมยไปวะแล้วเขาอาจจะเป็นคนขโมยศพหรือเปล่าฉันว่าเป็นผู้ต้องใส่นะเนี่ยอย่างเงี้ย
เอาเอาไงเราจะตามไหม
ไม่ต้องก็ได้มั้งมีกล้องวงจรปิดอยู่หรือว่านายอยากตามนายอยากเป็นฮีโร่หรือว่านายอยากอยู่ที่นี่
ต้อง มันก็ต้องตามดิมัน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 
โอเคน้องวิ่งไปเพื่อน
ขโมยแล้วเว้ยมันอยู่ไหนวะ
น่าจะตรงไปเลี้ยวซ้ายมั้ง หยุดนะโว้ยเอาของมานะโว้ย
อยู่นะ
เฮ้ยใครให้ก็บ้าแล้วฉันอุตส่าห์ฆ่ามันได้
เฮ้ยฆ่ามันได้แปลว่าอะไรไงนะเฮ้ยโอ้ย
ฮะ แบบ
ทางซ้ายเพื่อนฉันเหนื่อยวะ
เออ
เฮ้ยเอ้ย
อยู่นะเว้ย
เดี๋ยวนะเฮีย แปลกป่าวะเพื่อนเหมือนเราเห็นอะไรป่าวะ
นั่นดีอะไรอ่ะเฮ้ย
โอ้ย เราเราเราไม่เห็นอะไรแต่ว่าไอคนที่ขโมย
ไม่เห็นอะไร ไม่ ไม่เห็นอะไร
เคียชื่อว่ามันเหมือนกฎที่ข้อสามบอกแน่เลยว่ะ
อะไร
มันขโมยของจากศพไปแล้วศพมาหักคอไปแล้วนะเห็นไหมนะ
แล้วไงต่อวะ
โอ้โหมาดูดิเพื่อน โอ้โหนายดูดิ เฮ้ยแต่แต่
โอ้
แต่แต่ต้องศพนะเพื่อนเราจะได้ไปเป็นผู้ผู้ผู้เอ่อสมรู้ร่วมคิดหรือว่าเป็นเป็นผู้
โอ้ย ผู้มีผู้มีรอยนิ้วมือ
เอออะไรประมาณนั้นอุ้ยคอหักเลยว่ะแกดูดิ
ใช่มัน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 พอแบบขากะคางอ่ะแบบนี่เลย
เออแล้วนายเห็นคนที่ยืนตรงนี้ไหมเมื่อกี้นายคิดว่าหน้าตาเขาคุณคุณเปล่าวะ
เห็นครับ คุณคุณสุด
เรากลับโรงพยาบาลกันเถอะเพื่อนไป
ๆเออกลับกลับกลับดีกว่าเออแล้วเขาน่าจะของเขาคืนแล้วแหละ
เฮ้ย น่ากลัวชะมัดเลยโอ้ยถึงบ้านถึงโรงพยาบาลฉันก็อุ่นใจแล้วเพื่อนไปเรารีบไปทำความสะอาดไอ้เลือดตรงนั้นดีกว่าไปแล้วก็จะบอกเขาไงดีว่าศพมันหายไปแล้วอะเอาไงดีวะ
ใช่ เออไม่รู้เหมือนกันหรอกเขาคงเป็นกล้องวงจรปิดเขาคงรู้แล้วเรามาเนี่ยเอา
หายก็เชียร์แล้วเพื่อนเห็นไหมนะเฮ้ย
เอาละ
ไม่หาย
หรือหรือทั้งหมดเราตาฝาดวะ
อย่าอย่าอย่าตกใจอย่าตกใจเขาแค่กลับมาแล้วเว้ยเขาแค่ไปตามของหายที่เขาของที่เขาหายไปแล้วก็นั่นแหละเขาแค่กลับมาเพื่อนมันไม่มีอะไรมากกว่านั้นเลยเว้ย
โอเคที่นายพูดมีเหตุผลที่นายพูดมีเหตุผลเพราะงั้นแล้วทีนี้ถ้าผ่านมาลืมลืมมันไปโอเค
โอเคลืมไปนะเพื่อนนะงั้นเดี๋ยวเออว่าทำไมเหม็นขึ้นวะศพมันทำไมศพมันมันกลิ่นเน่าแบบนี้หรือว่าเราควรเอาเขาเอาใส่ตู้แช่แล้ววะเฮ้ยเหม็นแต่ว่าไม่เหม็นเกินนะเพื่อนไม่อยากจับเลยอะ
แต่เหม็นมากเลย เออเรา เอาเอาไง
เอ้ยอ่านกฎข้อไปก่อนแล้วกัน คนที่สี่เขียนว่า หากได้กลิ่นเน่าโชยมาให้รีบนำร่างผู้ตายไปอาบน้ำทันทีที่ห้องฝั่งตรงข้ามเพียงแค่วางร่างไว้เฉยๆห้ามแอบดูหรือสงสัยส่งเสียงใดๆทั้งสิ้นเพราะนั่นคือช่วงเวลาสุดท้ายที่เขาของเขาอย่าไปรบกวน ห้องตรงข้ามอ๋อห้องที่ไม่มีคนเข้าไปแอบเหรอเอางี้ฉันจะไปเตรียมน้ำ ส่วนนายเตรียมศพ
เออขอบคุณมาก
เดี๋ยวเร็วไปยกมา โอ้โห อ๋อตรงนี้สินะ โอเค แล้วจะเอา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 นั่นไหนดีอะทำไมที่นี่ไฟมันน้อยจังวะเนี่ยแค่เตรียมมายังเพื่อนมาเร็ว
อืมเร็ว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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เหม็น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 เอานายนายเอานายเอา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 สายเลยไปไปไป
วาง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 ไว้แล้วกลับวางไว้แล้วกลับใช่ไหม
โอ้วางเลยวางเลยวางเลย
ไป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 
เราเราจะไม่ดูไม่ดูเข้าน้ำเหรอหรือว่าวางเฉยๆอย่างนั้นนะ
กด ตามกฎไง
โอเคตามกฎก็ตามกฎอุ้ยแต่ฉันเป็นห่วงนะเว้ยฉันเป็นห่วงเป็นห่วงศพมันจะเปื่อยอะไรไหมเนี่ยถ้าเราเปื่อยนะคิดดูนะเราต้องเคลียร์ห้องน้ำทั้งทั้งทั้งห้องเลยนะเพื่อน
จะทำไงได้อะ
เขาน่าจะอาบน้ำอยู่แน่เลยฉันได้เสียง
ใช่
ฉันรู้สึกว่าฉันได้เสียงมีคนอาบน้ำปะวะได้ยินปะ
โอเคปิดประตูก่อนโอเค
จุ่มๆอะ
ฉันว่าฉันว่าฉันจะไปพักห้องนี่สักหน่อยเดี๋ยวฉันมานายอยู่นี่ก่อนนะ
ฉันเนี่ยนะ
เออไม่เป็นไรหรอกนายไม่ได้เขาไม่ได้ทำอะไรนายสักหน่อย
โอ้โหพูดไปได้ไงวะโอ้เสียงจุ่มจุ่มจุ่มเลยอะเมื่อไหร่จะอาบเสร็จนะหรือว่าเราควรพอแค่นี้หรือว่ารอเคียยับมาดี เฮ้ย จู่ๆไฟเป็นไรอะ ตกใจหมดเลยบ้าไฟตกเหรอ
ช่วยด้วย
เสียงใครวะ เสียงใครฮะ
ช่วยผมด้วย
จากห้องน้ำแสดงว่าโอ้แล้วไฟมันกระพงกระพริบกระพับกระพบด้วย เอ้ยเข้าไปก็ได้วะ ชึบ อุ้ยไฟเออไฟมันสว่างเฉยเลยไฟตรงนั้นทำไมอยู่ๆตรงนั้นมัน โอ้โห ใครกำลังร้องไห้ตรงนั้นนะทำไมไฟตรงนั้นดวงเดียวมันมืดตรงนั้นด้วยอะ
ช่วยผมด้วยครับ
มาแล้วเราไปช่วยยังไงดีวะเนี่ย คิวยักษ์ก็ยังไม่มาด้วยเอ้ยช่วยอะไรครับ บอกได้นะครับ
ช่วยผมด้วย
อ้าวอ้าวอ่ะจะมันจะอยู่วิ่งมาอย่างเงี้ยเฮียเฮียช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยเฮียประตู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 เปิดไม่ออกประตูเปิดไม่ออกเฮียช่วยด้วยเพื่อนอุ้ยไฟแม่งติดติดดับดับรัวๆเลยเฮียช่วยด้วยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูทำไงกูทำไงอะ เฮีย ช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยประตูเปิดไม่ออกเปิดไม่ออกเฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยสามีอะไรอะไรเสียงอะไร
โอ้
ฮัลโหลฮัลโหล
ย
สามีสามี
เฮียช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วยมันตามมาแล้วมันตามมาแล้วมันจะฆ่าฉันมันบีบคอเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยสามีแล้วแล้วแล้ว อะไร อะไรอะไร
ตายยังเนี่ย
อะไรอะไรอะไร
กูอยู่ไหนเนี่ย
อยู่อยู่ในห้องน้ำ
เฮ้ย
อะไร
เกิดอะไรขึ้นวะ เมื่อกี้ไฟตกปะ
อะไร ตกตกมันตกเต็มเลยเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย แล้วศพไปไหนอะ
ไม่ไม่รู้นายนายนายอยู่กับศพล่าสุดไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ฉันเข้ามาห้องน้ำฉันได้เสียงคนขอความช่วยเหลือช่วยเหลือใช่ไหมฉันในศพกำลังยืนร้องไห้ตรงนี้อยู่ฉันก็เลย
อ๋อ อ๋อ
เอ่อมาดูศพแล้วศพมันก็วิ่งกระโจนใส่ฉันแต่ว่าเหมือนฉันฝันไปเลยแต่มันจะฝันได้ไงว่าคนบ้าจะหลับในห้องน้ำแล้วลงคอปะเนี่ย
แล้วไม่รู้เหมือนกันวะเอาเอาเรากลับเรากลับห้องทำงานก่อนวะว่า
แล้วแล้วแล้วศพอยู่ไหนอะอย่างนั้นนะ
ศพน่าจะอ่า
ก็อยู่นี่นี่วะมันกลับมาได้ไงวะชิบหายแล้วมันกลับไม่รู้อะแต่มันกลับมาได้ไงวะเนี่ย
ภาพหลอนเนาะ โอ๊ย
หรือว่ามันเป็นกฎบอกว่าเขาบอกห้ามแอบดู แล้วทำไมศพตู้นี้หายไปอะเพื่อน เอาช่วยเถอะแต่ว่าครบสองชั่วโมงแล้วเอาศพนี้ใส่เข้าไปปะ
เอาเอาเอาใส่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 
เออน่าใส่ไปไปนึงเดี๋ยวฉันขอดูชีพจรก่อน ชีพจรชีพจร เอาชีพจรไม่เต้นเลยเพื่อนใส่ได้เลย
โอเคโอเคโอเค้
โอ ยอยากดื่มน้ำจังเลยอ่ะไม่ดื่มก็ได้วะ
เราใส่แล้วนะ
ใส่เข้าไปยัง เออใส่เข้าไปเลย เอาปิดปิดปิดฝาโลงด้วยเพื่อน
ปิดแล้วนะ
ปิดเลยปิดเลยโอเคปิดไว้ โอ้ยเช็ดเลือดก่อนเต็มหมดเลย
เดี๋ยวแล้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 วศพที่หายไปอะสมุด
ฉันก็ไม่รู้ว่าเอออาจจะมีกฎข้อต่อไปก็ได้ว่าศพหายไปแล้วทำไงดี กฎข้อที่ห้าเขียนว่าหากไฟกับไฟเกิดกระพริบติดติดดับดับนั่นอาจจะเป็นสัญญาณของบางสิ่งบางอย่างตามปกติเหตุการณ์แบบนี้มักจะมีศพหายไปหนึ่งร่างอย่าได้ตื่นตระหนก
เออ
เขาแค่ออกไปยืดเส้นยืดสายเท่านั้นเอง โอ้โหแล้วมันออกไปได้ไงวะเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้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 วเราควรทำไงวะ
เอ่อ ตามหาศพแล้วเรียกกลับมาไงเพื่อนตามปกติที่เราต้องทำของห้องดับจิตหรือเปล่าวะ
โอ้
เอาจริงห้องดับจิตไม่ต้องทำขนาดนี้นะ ไม่ต้องอู้ขนาดนั้นเพื่อนไปหาศพมาเถอะ
โอเค
ศพอยู่ไหนวะเนี่ยศพครับ
ศพครับไหนคิดเป็นกูเลย
โอ้คุณ เราควรเรียกอย่างนี้เหรอ คุณศพครับอยู่แถวไหนช่วยตอบรับเนี่ยไม่น่าออกโรงพยาบาลไปหรอกมั้ง เฮ้ยเจอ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 มีไม่ดิ
คุณโสครับ อะไรอะไรอะไร
บนนู้นบนนู้นบนนู้นเห็นปะ
เฮ้ย
โอ้ย ขึ้นไปแล้วเพื่อนขึ้นไปแล้วศพไงเพื่อนถามแปลกๆศพบ้าอะไรเดินได้แบบนี้วะเนี่ยโอ้
โอ้ แล้ว แล้วแล้วเราต้องทำยังไงอะ
ย ขึ้นยังไงวะไม่ใช่ทางนี้เพื่อน
นี่ลิฟลิฟลิฟ
รีบหรอไม่เอามีบันไดปะ มีง่ายนี้ไหม
มีบิลิฟมีลิฟ
อ๋อลิฟต์ก็ได้เอาขึ้น
ปึ๊บ
พังปะเนี่ย
ใช้ไงวะ ลิฟพัง
โอ้โหรีบมาพังบ้านแล้ววันนี้กันเนี่ยเพื่อนเออมันมันบันไดอยู่ไหนมันต้องมีบันไดดิ
ปีนไหม บันไดบันไดบันได
บันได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 มีปะ
ใช้ไงวะ
ลิฟต์ใช้ไงเนี่ย
เอาดิ
อ๋อโอเคขึ้น โอเค
นี่ปะ
บันไดบันไดอยู่ไหน เมื่อกี้เขาอยู่แถวนี้ไม่ใช่หรอวะ
ใช่ฉันอยู่ใช่ว่าอยู่แถวนี้นะ
ศพไปไหนอ่ะศพครับอยู่ไหนนะโอ้ยชึบโอ้ย
ศพครับอุ้ยตรงนี้แตก
ไปไหนวะเขาไปไหนของเขาวะ
เฮ้ยนู่นนู่นนู่น
ไหน โอ้ย จะไปไหนมานี่กลับมานี่ก่อน
เอออย่าอย่าอย่าหนีนะครับ
โอ้ยเราต้องวิ่งไล่จับศพเหรอวะไม่เคยคิดมาก่อนไม่ฝันว่าเราต้องวิ่งไล่จับศพเนี่ยคุณศพครับ
หยุดหยุดนะครับ
หยุดนะครับหยุดนะครับคุณศพ
ต้องระบาดต้องหยุดหยุดหยุด
เฮ้ย เฮ้ย หายไปแล้วโอ้ยไม่ใช่ศพธรรมดาเพื่อนแต่เป็นผีเลยอ่ะ
เป็นผีที่เป็นศพหรือว่าเป็นศพที่เป็นผีวะ
เอ่ออาจจะเป็นนู่นอยู่นู่นอยู่นู่นใช่ว่าต้องเป็นศพที่เดินได้แล้วก็เป็นผีด้วยเพื่อนไปลงบันไดเร็ว
โอ้
โอ้ย
ยเราไม่ใช่นักกีฬาโอลิมปิกที่เดินขึ้นบันไดเป็นเรื่องง่ายนะเว้ย
ก็จริงเพื่อนแต่ว่าเราตามศพไปไหนแล้วหายไปอีกแล้วเมื่อกี้อยู่ตรงนี้ไม่ใช่วะอะไร
ว้าย
เฮ้ย
ฉลนฉลน
อ๋อตกใจนึกว่าโดนศพออกไปแล้ว อุ้ยห้องนี้โล่งจัดเลย เฮ้ยแกฉันเจอแล้วเพื่อน คุณศพครับ ใจเย็นครับโอ้หายไปอีกแล้วอ่ะครับมาเร็วเพื่อน
แล้วแล้วเขาหายไปไหน
โอ้ไม่รู้หายไปตรงนี้เมื่อกี้ประตูไม่ได้เปิดนะฉันไม่ได้เสียงประตูเลยนะเมื่อกี้
โคลงเลย เอาเหรอ
อยู่แถวไหนวะเนี่ย ไหวจังเลยคุณศพครับ
อ๋อนี่นี่
คุณศพ
นี่นี่
เออขอโทษทีนะครับพอดีผมเมื่อยนะ
โอเค
เมื่อยก็จริงครับแต่ว่าคุณไม่ควรออกมาเดินเล่นแบบนี้นะครับ
งั้นเดี๋ยวผมกลับที่เดิมให้ก็ได้ขอโทษที่รบกวนนะครับ
โอ้โห
อุ้ยเฮ้ยกลับที่เดิมเลยครับกลับที่เดิม
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
โอ้ยตกใจ
เชื่อฟังดีนี่ เชื่อฟังดีนี่
โอเคเพื่อนไปจับข้างล่างกันเถอะโอ้ ทำไมไฟมันติดติดดับๆอยู่วะ
ไม่รู้งั้นกลับกลับกลับไปกลับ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 
รู้สึกไฟมันติดดับลิฟต์มันจะใช้ได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้งั้นอ่ะ มันมีไฟฉุกเฉินเดี๋ยวมารีบรีบรีบลงก่อนเร็ว
อ๋อ ลงไงวะ
ลงมานี่ลงมาได้นี่นี่
ลิฟต์เหรอเนี่ย เอาลงมาได้ลงมาได้ก็ได้ไปไป เฮ้ยเปิดตู้ หันขวา
ไหน
เฮ้ยกลับมาแล้วกลับมาแล้วแค่ปิดตุปิดตุปิดปิดฉันปิดเองฉันปิดเองฉันปิดเอง
โอ้ยปิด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  โอเคโอเคโอเค
ปิด ปิดเลยปิดไงวะ
ปิดไงโอ้ใช้ไม่ไอไอใช้ไม้ไม่ไปเลย
อ๋อโอเคได้ละฉันได้ใช่ไหมอย่างเงี้ย
ได้ได้ได้
โอเคเรียบร้อยอยู่กันครบนะครับไม่มีใครไม่อยู่เนาะโอเค้
โอ ตอนนี้ก็ได้ free time แล้วแล้ววะ
เออเออเออใช่ฉันอ่านหน้าต่อไปก่อนเลยฉันจะรีบทำกฎให้หมดจบจบจบไป
เออ
ชึบ กฎข้อที่หกเขียนว่า
เสียงใครเคาะประตูวะ
เฮ้ย หากได้เสียงเคาะประตูตอนตีสามห้ามเปิด
ครับ
โดยเฉพาะหากเสียงนั้นเคาะแค่ครั้งเดียวและไม่มีใครอยู่หน้ากล้องวงจรปิดนั่นไม่ใช่เสียงคนมันคือการเช็คชื่อหากคุณตอบรับรายชื่อของคุณจะถูกเข้าไปในบัญชีของห้องเย็นทันทีเฮียห้ามเปิดประตูนะเพื่อน
อะไร
เขาบอกห้ามเปิดประตูหนึ่งจะดูกล้องวงจรปิดก่อนโอเคแต่อย่าเปิดนะเว้ยไม่มีใครอยู่หน้าประตูเลยเพื่อนฉันดูกล้องวงจรปิดอยู่
แซมมี่ฉันฉันไม่เจอใครเลยอ่ะ
ไม่เจอมันก็ถูกแล้วเว้ยเขาในกฎมันบอกว่าถ้าสมมติว่าเออไม่มีใครมันมันเอาไปว่าห้ามเปิดประตูเพื่อนฉันดูกล้องวงจรปิดอยู่
โอโอเคโอเคโอเค
ถ้าเราไม่อยากเป็นรายชื่อในห้องเย็นเราห้ามเปิดประตูโอเคปะ
โอเค
มันมีหลายตัวเลยอ่ะเดี๋ยวฉันลองดูทีละตัวก่อนอาจจะมีใครแอบมาโซนเราปะเนี่ยดูกล้องที่หนึ่งก่อนเลยเฮ้ยเฮีย
แล้วแล้ว โอเคโอเค
โอ้โห มึงต้องดูไว้กล้องหนึ่งกูเจออะไรเพื่อนกูเจอ
เจอเจอไหนเฮ้ย
กูเจอผีโบกมือกูเจอผีโบกมือเห็นไหมเนี่ย
เอาไงเอาเห็นแล้วเอายังไง
เอาอะไรไม่ได้เพื่อนชิบหายแล้วไงดีวะเราเราดูกล้องอื่นก่อนกล้องอื่นกล้องต่อไปกล้องสองกล้องต่อไปกล้องต่อไปเป็นไงมอกล้องต่อไปฉันดูกล้องต่อไปอยู่
เป็นไงเป็นไง
กล้องต่อไปเขาเจอเพื่อนอยู่ตรงข้างหน้าฉันเลยมันกำลังโบกมืออยู่เนี่ย
อันนี้มันหมายความว่าไงวะคือคือเราทำผิดกฎเหรอ
ไม่รู้ผี ไม่รู้ไม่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 น่าใช่มั้งโอเคโอเคตั้งสติสติดูกล้องต่อไปดูกล้องต่อไปกัน
โอเคโอเค
กล้องต่อไปกล้องกล้องที่ห้าโอ้โหเพื่อนกล้องนี้คือแบบเต็มหน้าเต็มตาเลยเพื่อนอยู่ข้างหน้าฉันเลยเนี่ย
ตำไหนโอ้
โอ้โห
ไม่ไม่ ไอ้เซมิเราควรทำไงดีวะเราเราผิดเราผิดแน่เลยเราตายแน่เราตายแน่เราตายแน
เชื่อ่เคียเช็คแล้วเช็คไปแม่งก็เหมือนเดิมเอาไงดีวะเพื่อนเอาไงดีวะเอาไงดีวะ
เอาเอาไงดีเช็คอีกอันหนึ่งอีกอันเดียว
อันสุดท้ายอันท้ายโอเคได้อันท้ายอันนี้อันนี้อันนี้หน้าห้องเราหน้าห้องเราฉันเช็คก่อนหน้าห้องเรา
โอเค เป็นไง
ไม่มีเพื่อนไม่มีไม่มีไม่มีทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่างปลอดภัยทุกอย่างปลอดภัยอยู่ปลอดภัยอยู่โอเคเรียบร้อยแล้วเพื่อนไปต่อไปก็
เป็นไง โอเคโอ้มันไปแล้ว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 แล้ว โอ้
โอ้ ทำไมห้องนั้นไม่ปิดศพดีๆวะเนี่ย เฮ้ยเฮีย โจ้แปลกๆกว่าเพื่อน เอ้ยเราอยู่ไหนวะเนี่ย
อื ม
เฮ้ยตื่นก็ได้แล้วเว้ย
อืม อืม
โอ้ยเอ้าสวัสดีครับ
อืม โน้ครับ
เออเสียงกลพวกแกแต่ไกลเลยนะคุณแซมมี่กับคุณเคียวยะโคง
โอ้ขอโทษครับ
อ๋อขอโทษครับผมก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะหลับนะครับพอดีว่า
ไม่ โอ้โอ้เจอเจอเจอมาหนักมากเลยครับเมื่อวาน
เรื่องมันเยอะนะครับเมื่อคืน
เออคุณเชิญต้อนรับน้องละสินะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเงินคนละ สามพันห้าร้อย บาทผมจะโอนไปที่บัญชีแต่ละคนเลยนะครับ
โอ้ เริ่มไม่คมแล้ว
เออนั่นดิเพื่อนเอาเป็นว่าเดี๋ยวคราวหน้าถ้าทำงานอีกผมติดต่อมานะครับผมขอไปพักตัวก่อน
โอ้ก็ปกตินะส่วนใหญ่ก็ทำแค่วันเดียวก็เท่านั้นแหละเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมประตูนี้เปิดไปเนี่ย เอาแล้วศพตรงนี้หายไปไหนแล้วครับ
เขา น่าย้ายเคลื่อนที่มั้ง
โอ้ ก็น่าจะมีคนเก็บไปแล้วเหรอนะศพนี้น่าจะหลายวันแล้วมั้ง
ยาน่าจะมารับแล้วมั้ง
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับก่อนนะครับเชิญครับผมคุณหมอ
ขอโทษครับเชิญครับ
เจอกันเด้อ
คุณหมอเขาบอกเขาไปเอากาแฟไม่ใช่หรอวะทำไมเขานานจังวะเพื่อน
เออว่ะอู้งานด้วยว่ะ
ใช่ไหมเออไปเพื่อนไปกลับกันดีกว่าวะ โอ้ยเช้าแล้วเพื่อนเราต้องกลับบ้านกันแล้วว่ะ
เออ
เฮ้ย
ในสุดก็ได้กลับบ้านแล้วในชะลอวันนี้มานาน
ฉันคิดถึงตอนเช้าชิบเป๋งเลย
ใช่แล้วอากาศอันบริสุทธิ์
อ่านนะเอ้ย แต่หนังสือมันมีหน้าหนึ่งเพื่อน
อะไร
กฎข้อที่เจ็ดเขียนว่า หากจะกลับบ้านแล้วอย่าลืมล็อกโรงเย็นให้เรียบร้อยไม่เช่นนั้นเขาอาจจะตามคุณกลับบ้านไปด้วยแน่นอน ไอ้ศพที่หายไปปะวะเพื่อน ฉันว่าไม่ได้มีใครมาเก็บหรอกแม่งตามเรากลับบ้านมาแน่นอนเลยเพื่อนไปแล้ว
หรือว่ามันอยู่ที่บ้านแล้วแล้ววะ
ไอ้เกียร์ทำไมกูดักคอวะเพื่อนมีใครขี่คอกูอยู่ปะเนี่ย
เอ้ยไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้มันแยกกันแยกกันแยกกัน
ไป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